มาย้อนกลับไปว่าถึงเหตุที่จะไป ก็อาศัยท่านพันตำรวจเอกพิเศษ หม่อมราชวงศ์พงษ์เกษมเกษมศรีมาปรารภหลังจากวันวิสาขะ ว่าท่านได้ไปที่นั่นมาแล้วมีความอัศจรรย์ ในคราวนั้นท่านมีพระอาจารย์ส่วนแห่งจังหวัดกาญจนบุรีไปด้วย ช่วยเปิดผลให้ความดีให้ปรากฏ ว่าท่านไปนั่งพระกรรมฐานแล้วปรากฏว่ามีแสงสว่างมีความชุ่มชื่นเป็นกรณีพิเศษ จนกระทั่งมีดวงจิตเป็นทิพย์เห็นท่านพ่อขุนผาเมืองมาปรากฏตัว และก็บอกอาการหลายอย่าง บอกว่าถ้าใจบ้านเมืองปกติให้ไทยเป็นไทย คำว่าไทยเป็นไทยก็หมายความคนไทยมีใจไม่เป็นทาส เป็นฝ่ายบริหารประเทศชาติมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นไทยแท้ๆจงไปอัญเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาทำประทักษิณเวียนเทียนพระบรมสารีริกธาตุจอมกิตติ นี่เป็นใจความสำคัญ เนื่องด้วยว่าอานุภาพแบบนี้อาตมาไม่มีกับเขาเพราะในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกธรรมดาธรรมดา หรือว่าเป็นภาษาวกของพระพุทธเจ้าแบบ ปลายหางหรือหางกระเหลนเล็กๆเท่านั้น จึงไม่มีอานุภาพทำใจของบุคคลใดให้เห็นอะไรต่ออะไรได้ แต่ในเมื่อท่านมาแล้ว ท่านพงษ์เกษมเกษมศรีมาหา แล้วก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่ประสบพบมาเป็นสิ่งอัศจรรย์ เวลานั้นอาตมาเองก็เห็นคนคนหนึ่งความจริงไม่ได้ใช้ญาณใช้ฌานพิเศษ เห็นด้วยตาเนื้อแท้ๆมายืนอยู่ด้านหลังเบื้องซ้ายของท่านพงษ์เกษมเกษมศรี ท่าทางดีเป็นคนขาวรูปสวย มีหน้าตาบอกลักษณะว่ามีความร่าเริงแต่มีน้ำใจเด็ดเดี่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งดวงตา บอกว่ามีความเด็ดเดี่ยวและมีลักษณะทั้งหน้าทั้งหูทั้งปากทั้งจมูก บอกถึงความเสียสละ เป็นคนไม่มักใหญ่ใฝ่สูง นี่ไม่ใช่หมอดูลักษณะ แต่ว่าเป็นพระนักเดา เปลี่ยนแต่เข้าก็มีความรู้สึกว่าท่านผู้นี้ควรจะเป็นท่านผาเมือง ทีนี้จึงได้ถามท่านว่าท่านคือท่านผาเมืองใช่ไหม ภาพที่ปรากฏนั้นก็แสดงการยกมือไหว้ด้วยความนอบน้อม ว่ากระผมคือผาเมืองขอรับ แม้ดีใจ คิดไม่ถึงว่าท่านบรมราชาผู้ใหญ่ ต่อมาไม่ช้าไม่นานพระพ่อขุนบางกลางเท้า ก็ได้เป็นหัวหน้าคนไทย ปกครองเขตเขตหนึ่ง แล้วก็พ่อขุนผาเมือง ก็ได้เป็นหัวหน้าคนไทยปกครองเขตอีกเขตหนึ่งเรียกครองคนไทยแทนขอม ทำไทยให้เป็นไทยร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกัน
เราอะพวกเราอะนอกจากเกิดมาในสมัยที่ว่าเราเคยเกิดภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่เคยเกิดสมัยเชียงแสนมานับรับลำดับแล้วเนี่ย พวกเราก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของบ้านเมืองเลยไม่ใช่ไม่ใช่กษัตริย์ไม่ใช่ศาสนา แล้วก็สถาบันทั้งสามเนี่ยเรามีความมั่นคงแล้วใกล้ชิดกันมานานทุกสมัย เห็นองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ยืนแผ่ฉับพลันรังสีรัศมีหกประการอยู่เต็ม เตียงที่นายธม ถอยลงมานั้นสวยอลามบอกไม่ถูกปลื้มใจประเดี๋ยวหนึ่ง เห็นท่านผาเมืองเข้ามาบอกว่าเมื่อเช้านี้ทำพิธีกรรมยังไม่ถูก เวลาเวียนเทียนนี่เขาต้องใช้กษัตริย์เวียน เวียนเทียนอธิษฐานยับยั้งเหตุร้ายที่จะพึงเกิดแก่ประเทศไทย ฉะนั้นการเวียนเทียนต้องทำใหม่ต้องให้กษัตริย์เป็นผู้นำก็นึกในใจนี้ท่านจะมาไกลให้เราไปตามพระเจ้าแผ่นดินมาได้ยังไง เลยตอบบอกว่านี่พระเจ้าแผ่นดินจะไปตามท่านยังไงแต่คนข้างๆใกล้ๆยังตามกันไม่ไหว นี่ก็เป็นว่า หลวงพ่อท่านก็ได้เล่าไปทั้งหมดในส่วนนี้แล้วก็มีส่วนอื่นเยอะมาก
ทำตามประเพณีที่เรา บูชาสักการะต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความจริงใจด้วยความเคารพอันสูงสุดนะ นั้นประเดี๋ยว ตอนบวงสรวง ก็ขอให้อธิษฐานขอพรตามปรารถนา และอีกตอนหนึ่งตอนนั่งกรรมฐานทัศมาธินั้นน่ะ ถ้าหากหลับตา และได้เห็นความสว่างก็ดี ความสว่างเป็นสีทองก็ดี อันนั้นขอให้เข้าใจว่าด้วยพระบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้โปรดเมตตาสงเคราะห์แผ่บารมีมาอย่างเราแล้ว ก็ขอให้เรานึกกราบขอบพระคุณพระองค์ท่านที่เมตตาสงเคราะห์ และขอตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหากแม้นว่าข้าพุทธเจ้าดับขันธ์จากขันธ์ห้านี้เมื่อใด ขันธ์ห้าสลายไปแล้ว ขอให้เข้าถึงเป็นผู้ที่มีจิตว่าง จิตว่างจากกิเลสตัณหาอุปทานและอกุศลกรรมทั้งหลาย ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน เช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระทั้งหลายโดยเถิด
ตั้งใจ ด้วยความศรัทธา ด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยทั้งสามประการ คือเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ แล้วก็ น้อมนำ คำของครูบาอาจารย์ประดิษฐ์ปฏิปทา ที่ครูบาอาจารย์ทำไว้ ก็ได้มาร่วมกันบูชา พระธาตุ จอมกิตติและพระธาตุดอยตุงใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ก็ถือว่าญาติโยมนั้นตั้งใจมา แม้จะยากลำบากขนาดไหน เดินทางมาไกลแสนไกลแต่ด้วยความศรัทธา ด้วยความเคารพแล้ว สิ่งต่างๆนั้นไม่สามารถที่จะ ขัดขวาง ความดีของพวกเราได้ทุกคน ณ สถานที่นี้นั้นก็อยากจะให้ประสบ กับความสำเร็จกับทุกโยมกับทุกๆคนและคณะพระทุกๆท่าน วันนี้ ลูกหลานของท่านทุกคนขอน้อมกราบถวายเครื่องสักการะบูชา คือใบสีและข้าวตอกดอกไม้ผลไม้ และหัวหมูไก่เครื่องบูชาทั้งหมดนี้ น้ำหอมน้ำอบ ต่างๆและผ้าห่มเจดีย์ ก็ขออานิสงส์นี้ จงบังเกิดขึ้นแก่ลูกหลานหลวงพ่อทุกๆคน ขอให้ลูกหลานของหลวงพ่อทุกคนนั้น ประสบแต่ความสุขความเจริญให้เจริญทั้งทางธรรมทั้งโลก มีความปรารถนาสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกๆอย่าง ทุกๆประการ ตามที่ ทุกคนปรารถนา
ยสวะสตวัสสา จา ยุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมา นุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภา เวนัสทธาโส ทีภ วันตุเต